อ่าเนี่ยนะมีฟรีฟรีให้อีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะทุกคน ขออุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคน roll การันตี roll การันตีทุกคน <laughs> มัน sad มากนะตู้คิสรุมันหายไว้แล้วหนูที่อุตส่าห์ดอง Stardust ต้อง หนึ่งพันสามร้อย กว่าหนูตั้งใจว่าหนูจะไปเหมาตู้คิสรุนะเนี่ยแต่มันหายไปแล้วอะทุกคน ไหนๆก็ไหนๆแล้วกันเนาะทุกคนเราควรจะต้องสุ่มกันสักหน่อยใช่ป่ะ เออคือทุกคนเคยได้ยินคำนี้ปะสุ่มประชดอะทุกคนเคยได้ยินคำนี้ปะที่จะประสุ่มประชดเองทุกคนมาตอนนี้นะคะ Stardust เรามีอยู่พันเก้าว้าวพันเก้าร้อยสี่สิบหก Stardust นะ ถ้าเกิดรับมาอย่างเงี้ยรับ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 มารับมานะคะ ถ้าได้เพิ่มอีกนี่จะสวยมากเลยนะทุกคนตอนนี้เรามีอยู่ทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด Stardust นะคะตู้ที่เราจะมาสุ่มในวันนี้ก็คือ <laughs> หนูอยากได้โรโรโนอาโซโรนะคะทุกคนวันนี้เราก็ เริ่มต้นกันเลยละกันนะไม่รู้ว่า หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด Stardust ของหนูนั้นมันจะหมดภายในกี่ roll ก็มาเริ่มต้นกันที่ roll แรกเลยค่ะทุกคน ตื่นเต้นปะตื่นเต้นอู้ ตัวทองออกมาเลยทุกคนตัวแรกตัวทองก็ออกมาแล้วทุกคนคิดว่าหนูจะออกตัวดีๆปะไม่ออกตัวดีปะเออ มาตอนแรกก็ได้แบบไมกี้ใช่ปะอู้ ฮ่า คิสรุหายไปทุกคนสยุกเศร้านะเนี่ย <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะคะทุกคนเพราะเราจะได้โรโรโนอาโซโร เฮ้ยเฮ้ย ทุกคน ขอโทษทีแล้วกันนะ คนมันจะดวงดีช่วยไม่ได้อะนะคะโทษทีแล้วกันเนาะ โลเดียวออกอะทุกคนโลเดียวออกตึงวะตึงวะตึงวะทุกคน สุดยอดพอแล้วทุกคนจบแล้ว stream เนี้ยทุกคนมันดวงดีอะทุกคน <laughs> ฮะอะไรอะมีตั้งหนึ่งพันเก้าร้อยอะใช้ไปแค่ roll เดียวเองอะทุกคน ว้าอ่ะเนี่ยนะมีฟรีฟรีให้อีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะทุกคน ขออุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคน roll การันตี roll การันตีทุกค คน <laughs> ไหนขอดูซิลูกบอลสีชมพูนี้หนูจะได้อะไรนะคะทุกคน อะไรกันเนี่ยคุณผู้ชมครับผมนี่มันมากับดวงเหรอเนี่ยตายแล้ววู้ สุดยอดไปเลยอ่ะขอดูซิ การันตีของหนูจะได้ตัวอะไรนะ ตึ๊บตึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ ลบใช่ไหมทุกคนว้าวสุดยอดไปเลยอ่ะ หนูเคยได้ยินว่าว่าตัวนี้เป็นตัวดีนะคะทุกคนแต่หนูก็ไม่เคยรู้เหมือนกันยังไม่ได้ศึกษานะว่าทำอะไรได้แต่ว่า คนเรามันดวงดีอ่ะทุกคนทำยังไงดีอ่ะโอ้ เบื่อตัวเองจังเลยอ่ะทุกคน <laughs> เรียกได้ว่า ไอเรามันก็ดวงดีนะคะทุกคนก็ขอโทษทีนะคะคลิปนี้อาจจะสั้นไปนิดนึงนะแต่ก็ได้เห็นว่าหนูมันดวงดีอ่ะพี่พี่มันหนูดวงดีนะ <laughs>